เอาไปเล่นเลยไหม
ไม่ทำอย่างนั้นเลยพี่โจ อ๋อ ไปจัดแต่ลำบาก
ไม่เราไว้ฝนตกอ่ะน้องไปไหน
เดี๋ยวดูมันดีต้องไป
มาทุกคนโอเค
เขาให้ทำหน้าหมดเลยแล้วไปแต่งตัวสู้สาร
จริงๆอย่างน้อยสตูข้างบนก็ยังดี
ข้างบนไหมล่ะแล้วเดินขึ้นลงตึกที่
หรือไม่ก็ข้างล่าง
2:15ไปแซงไปข้างเวทีเพื่อจะไปนั่งนี้ค่ะ ขึ้นเวทีประมาณ
อ๋อมันคือก็จะไปนั่งตรงนั้นแหละ
ใช่
เข้าไปนั่งในงาน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะสั่งประมาณ
ข้าว
ตอนนี้เรา
อะไรนะ
ท้ายเลยค่ะ จะเป็น นิวแล้วก็ คนหวานแล้วก็
เฮ้ยต้องทำได้
ขึ้นรับรางวัลประมาณ3 20จะมีเป็นนิวกับสี่รับรางวัล แต่ว่า2:15
เราเก็บเวลาเยอะมากเลย
ที่นั่งนี้ค่ะเรารับรางวัลจะมีคนสตาฟเดิน
เตรียมห้องของ
3 ทุ่มจะเป็น
ทีละวัน
เอาทีละวัน เออขอคุยทีละวัน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหงาไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอกเขาว่าคืออะไรล่ะ
เขาเรียกผมที่นี่ผมสิงสาราสัตว์คุณเคลียร์หน่อยดิ
เอา
ไม่ใช
เอาทำไมคุณไป่เรียกอย่างนี้อ่ะ
อืม
อุ้ยอะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้
แล้วที่ถูกต้องคืออะไรสิ่งอะไร
สิงสาราตาย
สิงสาราโต
ลาไหมล่ะ
สิงสาราโต ฟังอะไรอยู่ ขอฟังหน่อย อะไรไม่ได้ยินเลย ให้ทายฟังอะไร เขาไม่มอง อะไร
เอาอะไร
ฟังทำไม
ฮะ ซ้อม
ซ้อมเหรอ
เออ
ได้เหรอ
ไม่ท่อนอื่นไงไอ้นี่มันแบบแบ่งท่อน
นี่มันเป็นคนขยันเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นคนขยันเหมือนกันนะเนี่ย
เกิดอะไร
ฮะ คุณเดินออกมาคนนั้นเหงาแล้วน่ะ
เรียกมาดิ น้องน้องน้อง น้อง
เดี๋ยวก็ไลฟ์เดี๋ยวก็ไลฟ์
ผมว่าไง
น้องนี่หน่อยน้อง
เนี่ยใช้เวลาบ้าง
มาแล้วเรียกน้องมาแล้ว
นี่หาว
เฮ้ยทำไมคุณใส่ชุดขาวกันมาคู่เดียวเลย
ขาว
เอางานอะไรอ่ะ
จริง
งานเดินพรมนะคุณ
เดินผม
ผมขาว
ผมแดง
ผิดด้วยเหรอ
ไม่ผิดเพราะคุณขาวไงมัน
เออ
อย่าผมมันเหมือนตอนจบของซีรีส์ไง
จริงเหรอมันจะเหมือนตอนจบของซีรีส์
อืมรู้ด้วยรู้ด้วยรู้ด้วย
อ้าวคุณมีเหรอของผมไม่มีของผมพระเอกตาย
ไม่ตาย
เออเห็นละ
อ่ะ
จริงเหรอตายแล้วเหรอ
ค่ะตาย
เดท
อาจจะแต่งงานกันในความฝัน
อืม
เอ้าทำไมมันเศร้าอย่างนั้นล่ะ
แล้วใครยิงใครวะสรุป
โหมันไม่มีเยื่อใยอะ
เอา
ไม่มีเยอะใหญ่ด้วย
กดหมดแม็กเลยอ่ะ
เลือดอะถ้าพุ่งปรุ่นอย่างนี้แหละ
นี่ถ้าสมมติมีสัก 10 นัดเนี่ยยิงคงยิงไป10
จริงเหรอ
อันนี้คือใส่ด้วย
นัดแล้ว เหลือ
ใส่เพิ่ม
กระสุนเหลือนัดเดียว
อ่า
คนอื่นเขาพระเอกนางเอกเขาตบหน้านี่ยิง
นี่ยิงเลยคุยกันด้วยคุยกันดีๆไม่รู้เรื่อง
ยิงไม่เท่าไหร่เอาไปฝังดิน
ฟังนี่เอง
ฝังดินแล้วยิงซ้ำด้วย
ยิงทะลุยิง
โอ้โห
ทะลุดินแล้ว
เอาคุณอาจจะคิดว่าเรื่องเล่นแต่เรื่องจริงนะ
ก็เรื่องจริงผมดูอยู่
เอา
คุณมอไซค์ล้มเลยใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ใช่
เฮ้ยทำไมมันซีรีส์โหดมา
โหดอยู่แล้ว
ซีรีส์แบบว่า
โหด
แบ็คแฟก
วิ
แล้วสรุปใครโปไหน
อะไรนะ
ใครโปไหนวะ
ใครโพไหน
ไม่มีโพ ไม่บอกเอาเป็นเราเป็นให้คิดเอาเอง
<laughs> อ๋อให้คิดเอาเอง
ให้คิดเอาเอง
แล้วสรุปคุณยังไงคุณโชว์อาบน้ำโชว์โหเกลี้ยงเลย นี่เหมือนกันเลยเนี่ยคุณเป็นโพขวาแต่อาบน้ำโชว์เซ็กซี่เหรอ
เออ ก็ถูกแล้วก็หกขวาคู่
เออนี่ไงโพขวาแล้วกล้าม
โอ้ยอะไร
เนี่ยนี่เขาเป็นโพขวากัน
เราเข้ายิม โผล่เออใช่
เออ
แต่นี่ก็โพเหมือนกัน
โผล่ผ่าเวลไง
โอ้อะไร
โพกระสัง แม่ครับคุณยาย
โผล่แล้ว
โพกระสัง
ผมกำสั่ง
โพเลยวันนี้โพก่อนเลย
หน้าน้องง่วงมากเลยเนี่ย
ฮะ
คือน้องเขาอยากนอนมากแต่ว่าเขาเขิน นอนอ่ะนอนนอนไม่มีใครว่าอะไรอ่ะนอนนอนนอนหลับ
ไม่ทันแล้ว
คุณมาวุ่นวายเขาไงเราต้องไปละ
แล้วผมจะไปวุ่นวายไปไหนอะ
อันนี้พี่ไลฟ์มันเท่าไหร่อะเนี่ย
นะ
ไปไหน
ต้องรบกวนพวกคุณไง
เฮ้ยคุณผมหาเงิน
คุณได้ไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย
ไม่โอ้โหดูได้แค่นี้เองเนี่ยโห
โอ้โห
ได้180 บาทค่าบัตรกลับบ้าน
ก็ไม่มีกูไง
เออ
เออไม่มาจ่ายตังค์อ่ะเดี๋ยวผมไปรบกวนคนอื่นก็ได้
ไป
รบกวนคนอื่น
ลองไปรบกวนบ้านนู้นไป
รบกวนน้องเฟิร์สดีกว่า น้องเฟิร์สวัน ง่วงไหมครับ
อันนี้ก็ง่วงไม่ต่างกันเลย
อันนี้ง่วงจัดอ่ะ
ง่วงเหมือนกัน
อันนี้ง่วงไม่ต่างกันเลย
ทุกคนลุมง่วงกันหมดเลยอ่ะ
โอเคครับ
พี่อยากร้องเพลงที่คั่นหนังสือกับน้องดีกว่า
ได้ครับ
พี่ขอ
ประวานยังไม่มาเลยให้ดูหน้าแล้ว
พี่ขอเป็นแกแอปเป็นคุณตำรวจ
ครับ
ไป
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
ตั้งแต่แรก
ติดลิขสิทธิ์ไหม
ไม่ติด เรา cover เหมือนเรา
ถ้าติดพี่หูจ่าย
ได้พี่อู๋จ่ายพี่อู๋จะเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมด
ครับ
โดนอยู่แล้ว
ครับ
ไป เอาตั้งแต่แรกดิ
เอาแต่แรกเลยเหรอ
มันยากไปอะไรนะ
โห เดี๋ยวนะผมขอนึกกันร้องไงนะ
เจ้าตัวอักษร
ไป
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่านเขียนที่จะคาดเดา เขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้หนังที่ดูว่าน่าอ่านทิ้งเอาไว้ในตอนจบหนังสือดูฉันทรมาน อ่านใจเพียงครั้ง
ว้าว
เข้าใจเธอแค่ผ่านหน้าเดียวได้เก็บไว้ ยังรักษา เด็กเวลา
เริ่มจมน้ำมหาสมุทร
จบแล้วละ
แค่เวลา
ไป แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อนพบกันเริ่มต้นอยู่บางช่วงเวลาเธอเข้ามาทำให้จบคงจะพบรู้ป่าวว่าทำไมพี่ถึงร้องได้ขนาดนี้
ทำไม
พี่ไปดูสองคนเขาร้องแล้วพี่ก็ฟิน
สองคนไหน
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ดูแล้วเขาก็เอ้ยอะไรอ่ะ คือเขา
ที่อะไรอะไรขึ้นต้นตัวเต่าปะ
เออ
ที่มีคนหนึ่งสวยๆปะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
คนหนึ่งสวยๆเลยเหรอ
เอ้ย
คนหนึ่งที่มีคนหนึ่งสวยๆปะ
เอ้ย
เฮ้ยคนหนึ่งสวยๆด้วย
อยากอะไรฟินฟิน เอออยากเป็นน้องคนสวยละค่ะ อุ้ยมาแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะน้อง
โห อะไรอ่ะ
อันนี้ให้ใครส่งมาอีกทีนึงจะได้ครบสองคน เดี๋ยวพี่ให้นะสาม
เอามาปุ๊บพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเนี่ย
มันได้
แบ่งนะ
อุ้ยไม่ 30 บาท
แบ่งนะ
สวัสดีครับผม
อุ้ยคุณร้องให้ฟังหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเป็นคู่ที่สาม
เพลงอะไรฮะ
เพลงเมื่อกี้
พี่ขั้นหนังสือ
แค่เพียงเดี๋ยวผมจะเป็นคู่สาม
พี่อ่านหนังสือพี่เติ้ลไปพี่เติ้ลเลยอันนี้พี่เติ้ลเลย
ไปคู่สามแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะ
ว่า ที่ไหนนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
แค่
นี่เหรอ
แค่
แค่ได้รักเธอ
อันนี้อุ้ย Seven Day Crazy เก่ามากเลยอ่ะ
เฮ้ยไป
จริงเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ย Seven Day Crazy
จริง
ก็ดีแค่ไหน
เรารู้ได้ยังไง
น่าจะแอปไม่รู้จักว่า Seven Day Crazy อ่ะ
เพียงชั่วคราวในสายตาของเขาก่อนพบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลาเธอเขาอาจจะไม่จบ
เหมือนขอโทษนะ น้องภาษาดีแล้วแต่พี่อาจจะพังนิดนึง
ไม่พังไม่พัง
แค่ หนึ่งสองสามแค่เพียงชั่วคราวในสายตาของเขา พบกันบางตอนอยู่ในช่วงเวลาเธอเขาอาจจะไม่จบ
ขอโทษพี่เป็นไอ้นี่เองพี่เป็นรถบรรทุกพี่มาแล้วก็
อันนี้โอเคเลย
ประสานแต่ว่าเป็นออกแนวประสาน
มาเป็นรถบรรทุกที่ขับตีคู่ไปด้วยกัน
ให้อภัยผมด้วยนะทุกคน แล้วเมื่อไหร่
number one
เมื่อไหร่ผมจะได้ดูเมื่อไหร่ผมจะดูซีรีส์พวกคุณสองคน
ยูทูบเบอร์
ไม่มีครับ
คนดู10,000เลยเนี่ย
ไม่มีครับ
โหล
อุ้ยอุ้ย
ฟีผมมีแต่พวกคุณเนี่ย
โอ้ย
คนที่ชื่อพาเวลเขาส่งมาให้
โอ้ยขอบคุณครับ
พาเวลตัวจริงรวยกว่านี้เยอะพาเวลตัวจริงรวย
เอางี้ถ้ารวยขนาดนั้นผมขอตังค์หน่อย
ผมว่าไม่รถไฟมันแค่899น้อยไปพาเวล
เนี่ยพาเวลตัวจริงอ่ะรวยมาก
พาเวลตัวจริงรวยแล้วก็หล่อ
หล่อมากใจบุญด้วย
หล่อแล้วก็รวยด้วย
เดี๋ยวเขาส่งนกฟีนิกซ์มาสองตัวเนี่ย
จริงๆน่าจะต้องเป็นคนส่งนกฟีนิกซ์มามากกว่า
แต่
ไม่มีอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 เขามาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไลฟ์เลยได้ป่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาส่งนกฟีนิกซ์มาสามตัว
อุ้ยถ้าผมไลฟ์จะมีใครส่งให้ผมไหมอ่ะ
ส่งปราสาทส่ง
เราอย่าแยกกัน
ส่งทุกอย่าง
รวมกันแล้วเดี๋ยวเราแบ่งกัน
อ่ะเดี๋ยวผมเอางี้
เดินแล้วเขาเดิน
เปิด QR code รอ
เปิด QR code
ผมส่งไปในแชท
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนะหนังหัวก็เยอะเลยแป๊บนึง
มึงเอาไปกดเองเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยจำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เข้าเป็นธนาคารแทนได้ไหม
เอามาเปิดเลขบัญชีเลยดีกว่า
เปิดเลขบัญชีดีกว่า
โอ้เสร็จแล้วคืนกูด้วย
อุ้ยอุ้ยอยากเรียกป้าป่าเลยครับ รวยจัดเรากดให้พี่บ้างดิกดให้พี่บ้าง
คุยอะไรล่ะ
ไม่ใช่
เขาก็ให้กูมาอีกทีนึง
กดให้ตังค์พี่มันเลย
เติมผมเติมไม่ได้ เชื่อป่ะโทรศัพท์ผม ไม่แบบจ่ายเงินไม่ได้
จริงไหมเนี่ย
เป็นคนประหยัดเว้ย ต้องไปกันหรือยัง
ยังต้องไป
TikTok ถ่ายด้วยได้นะ
4:50 เขาเรียก
จ้า อ๋อโอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายคอนเทนต์
ไปด้วยเหรอได้ได้ได้เอาไปก่อนนะ เอารถไปเร็ว
ฮะ
ปิดนี่
อะไรนะ